สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มาแนะนำในส่วนของเอชัวค่ะ 1 กล่องมี 15 แคปซูลนะคะ นี่ค่ะ 15 แคปซูล สรรพคุณตัวนี้ก็คือบล็อกแป้งและน้ำตาลนะคะ ไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย สลายไขมันสะสมก็คือกำจัดไขมันเก่า ที่มีอยู่ในร่างกายให้หมดไปนะคะ ช่วยเร่งการเผาผลาญ กระชับสัดส่วน กำจัดเซลลูไลท์ เยี่ยมไหมคะ เมื่อกำจัดเซลลูไลท์ก็จะทำให้ร่างกายฟิตและ firm ขึ้นนะคะ ตัวนี้ขึ้นชื่อว่าเอชัวสามารถทำให้คุณมี LS และปรับไซส์ได้แน่นอนนะคะ วิธีการรับประทานก็คือทานก่อนมื้ออาหาร 1 เม็ดนะคะ หรือทานพร้อมมื้ออาหาร 1 เม็ด และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณผู้หญิงท่านใดที่ลืมนะคะ ให้ทานหลังมื้ออาหารทันที ดูสิคะ พกง่ายมาก แค่คุณติดกระเป๋าไว้ ทานมื้อหนัก มื้อไหน ก็หยิบมาเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ 1 เม็ดนะคะ อยากสวย อย่าลืมค่ะ พกติดกระเป๋าไว้ ขึ้นชื่อว่าเอชัวคือ LS แน่นอน ปรับไซส์ได้แน่นอน และพี่มั่นใจว่าสาวๆทุกคนที่มีพกติดตัวไว้ สวยแน่นอนค่ะ อยากสวยทักมาได้นะคะ LS รออยู่ค่ะ การปรับไซส์รออยู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ